วันนี้จะพาโอป้าไปทำบุญนะคะ เอาเป็นเทียนอันนี้ก็ได้ค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมเตรียมให้ครับ
ที่นี่โอป้าจะรู้นะคะว่าไปถวายสังฆทานที่ไหน เพราะว่ามาค่อนข้างบ่อยนี่ความเกาหลีนะคะ ถวายเทียนกับผ้าไตร
นี่นะคะ ใครจะซื้อตามนะคะ อันนี้เป็นพยานถ้าสมมติว่าโอป้าถูกรางวัลที่1นะคะ ห้ามทิ้งเมียนะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다
สวัสดีค่ะ
ครับ
AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพระ
ใช่
วันนี้เป็นบิ๊กบูดานะโอป้า
이쁘다
แต่ว่าเป็นวันพระวันเข้าพรรษา
วันเข้าพรรษา
ใช่ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็คนไทยเนี่ยวันเข้าพรรษาปกติก็จะซื้อเทียน
เที่ยง
ใช่ เอาไปให้ที่วัด
อื
อะไรแบบนี้
ม
เพราะว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันที่พระเขาไม่ออกมาบิณฑบาตอะปกติป้าจะเห็นพระที่แบบหน้าหมู่บ้านเวลาเดินตอนเช้าใช่ไหม
ใช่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 
แต่ว่าพอเข้าพรรษาปุ๊บอะพระเขาจะไม่ออกมา เขาจะอยู่ที่วัดเท่านั้น 3 เดือน
อ่าต้องไป
ใช
ที่วัดใช่ไหม
่ใช่คนก็เลยต้องไปที่วัดเอาอาหารไปให้ แล้วก็เขาจะเอาเทียน เพราะว่าสมัยก่อนนะยังไม่มีไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
ก็เอาเทียนไปให้จะได้จุดเทียนให้มันแบบสว่างสว่างแต่ว่าตอนเนี้ยสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่าสว่างสว่าง
คนก็เลยเปลี่ยนมาซื้อเป็นหลอดไฟแบบนี้ให้ที่วัด
อ่าสว่างสว่าง
เวลาหลอดไฟเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะเดี๋ยวก็วันนี้จะพาโอป้าไปทำบุญนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปแวะซื้อพวกผ้าอาบน้ำฝน หรือว่าของใช้ต่างๆที่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันวัดแถวบ้านนี่แหละใกล้ๆคนไม่เยอะด้วยเนาะเพราะว่าวัดไม่ได้ใหญ่มาก
ที่เมืองไทยมีวันพระเยอะใช่ไหม
ใช่ มีวันพระเยอะ มีหลายวันพระ
อ๋อ ที่เกาหลีหนึ่งปีหนึ่งวันเท่านั้น
<laughs> จริงเหรอ
อ๋อจริง
อ๋อ แต่ว่าก็เป็นพุทธเหมือนกันใช่ไหม
ก็ ก็พี่จินชอบไงชอบ
อ๋อ ชอบอะไร
วันพระเยอะ
อ๋อวันพระเยอะ ก็เลยชอบ
อืม
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะพาพี่จินนะคะ ไปซื้อของต่างๆนะคะ ไป let's go ไหน ตัวนี้ก็ไปด้วยเหรอ ซิงมิง ไปวัดใช่ไหม ไปหาหลวงตาใช่ไหม ใช่ไหมคะ ซิงไปวัดบ่อยนะคะ แล้วก็ อ๋อ ไปหาหลวงตา ไปหาหลวงตา ใช่ไหมใช่ไหมคะ ไปหาหลวงตา เอาซิงไปปล่อยวัดเลย เอาซิงไปทิ้งที่วัดเลย อุ้ย เอาซิงไปไว้วัดเลย <laughs> เป็นไงคะลูกร้องไห้ทำไม ร้องเพราะว่าปกติซิงวิงนะ เวลาออกไปข้างนอกจะดีใจเนาะ ดีใจแล้วชอบร้องไม่รู้เป็นอะไร เนี่ย
ยังนั่งด้วยกัน
อ๋อ ดีใจนะคะ เราก็อย่าลืมพกแมสแล้วก็สเปรย์นะคะ ยังต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลา คืออลิสฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ฉีดวัคซีนแต่ว่าเราก็ยังต้อง safe อยู่ เพราะว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้แปลว่าไม่ติดโควิดนะคะ ฉีดวัคซีนก็สามารถติดได้ แต่จะทุเลาอาการลงเนาะ แต่ว่าต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพด้วยนะคะ
นี่เรามาถึงร้านสังฆภัณฑ์แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าขายของที่จะเอาไปใส่ในวัดนะป้านี่
ไปครับ
ปกติเขาจะซื้อเทียนแบบนี้ไปที่วัด
เออ
เพราะว่าเข้าพรรษาแล้วก็มีเทียนใหญ่ด้วยนี่
อ๋อ
อันนี้ใหญ่มาก เอาเป็นเทียนอันนี้ก็ได้ค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมเตรียมให้ครับ
มารยาทดีอีกแล้ว
สวย
อันนี้เทียนสวยไหมคะ
สวย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
รวยรวย
ใช่ อันนี้เป็นพระพิฆเนศไง พระพิฆเนศ แต่ว่าจะมีหลายแบบ นี้ แล้วก็บางคนเขาก็เอาไปไหว้แบบนี้ไง เพื่อให้แบบรวยๆ อันนี้ก็จะเป็นนางกวักนะคะ
ไอ้เรียกลูกค้าเหรอ
ใช่ อุ้ยรู้ได้ยังไง เรียกลูกค้าใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่ใช่เรียกลูกค้าเอาไว้แบบว่าไว้ที่ร้านอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เป็นนางกวัก เรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้าให้เข้ามาที่ร้าน
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ใช่ใช่แผนกยกของนะคะ แผนกยกของของเรา ที่นี่โอป้าจะรู้นะคะว่าไปถวายสังฆทานที่ไหน เพราะว่ามาค่อนข้างบ่อย แล้วตอนนี้เราเลือกเวลาแบบเที่ยงกว่าๆแล้วเนาะ บ่ายๆแล้วจะได้คนไม่เยอะนะคะ ช่วงเช้าๆมากๆอ่ะ น่าจะคนเยอะ เพราะคนรีบมาทำบุญกัน แต่เราเลือกมาช่วงที่คนไม่แน่นคนซาซาแล้ว ทำบุญเสร็จแล้วต้องมาซื้อนี้นะ จะได้ถูก90 ล้าน
อ๋อเขาเป็นแล้ว
<laughs> ซิงดิง ซิงนั่งลง ซิงนั่งลงสวยๆ ซิงนั่งลงสวยๆ เดี๋ยวหลวงตามาแล้วนะ เดี๋ยวหลวงตามาแล้วนะ นั่งลง นั่งลงสวยๆ good girl เก่งมากค่ะ ยังไงล่ะ หืม หืม ยังไงคะ หลวงตาอยู่ไหนนะ นี่นะคะ ที่เราซื้อมาก็จะเป็นผ้าจีวร อันนี้มันจะมี7ชิ้น แล้วก็เป็นเทียนชุดใหญ่นะคะ ดูในนี้มันดูไม่ใหญ่เนาะ แต่จริงๆใหญ่นะ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นี่ความเกาหลีนะคะ ถวายเทียนกับผ้าไตร
ปูเรนติสาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ
อันนี้ก็กรวดน้ำนะคะ อุ้ยเราเจอแอลกอฮอล์เจลของใครคะนูทาเว่ แบรนด์ของเรานะคะ <laughs> เดี๋ยวทำบุญก่อนเดี๋ยวเอา นี่โอป้าต้องเอานี่โอป้าต้องเอาน้ำมันมาใส่ตรงนี้นะคะโอป้าเกิดวันอะไรอลิเกิดวันเสาร์ เอาชอบเลขอะไรเลือกเลย <laughs> ชอบเลขอะไรคะเอาซิงวิงเลือกเลขอะไรแล้วโอป้าชอบเลขอะไรนี่ถ้าเป็นรางวัลอันนี้นี่30
นี่
ล้านนะ
ใช่ใช่ <chuckles>
อ๋อ
นี่30 ล้านมีเลขอะไรดังคะตอนนี้
ดัง28ค่ะ
28จริงเหรออุ้ยเราซื้อแล้ว
ค่ะ 28 28
เราซื้อไว้แล้วจริงเหรอเอาป้าเอาเลขอะไร
ก็ 68
แล้วนี่77044
โอเคนี่นะคะทุกคนใครจะซื้อตามเอาใบเดียวก็พอ
7 อันนี้เป็นคู่ค่ะอันนี้ใบเดียวตรงนี้ใช่ค่ะอันนี้เป็นเดี่ยว
อ๋อนี่เป็นคู่เหรอ อ๋ออันนี้เป็นเดียวเอาอันเดียวมา
ใช่ค่ะอันนี้ ค่ะอันเดียว
ใช่ใช่ นี่นะคะใครจะซื้อตามนะคะอันนี้เป็นพยานถ้าสมมติว่าโอป้าถูกรางวัลที่1นะคะห้ามทิ้งเมียนะ โอ้ดูวัดสวยมากนะคะนี่คือวัดแถวบ้านเรา ปกตินะโอป้าถ้าไม่มีโควิดอ่ะเขาจะมีเวียนเทียนตรงนี้ตอนกลางคืนของวันอาสาฬหะตอนกลางคืนอ่ะก่อนขึ้นรถนะคะ
นะ
ไปกลับบ้านกลับมาบ้านแล้วนะคะเขาทำอะไรกันคะ
อ๋อ
สองพ่อลูกทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
แรงกับซิงวิ่ง
เล่นกับซิงบิง
อืม
สบายใจ ตอนเย็นเราจะกินข้าวอะไรกันดีนะ
ไอ้นี่นะเบื่อจังอยู่บ้านเฉยๆเบื่อมาก
เบื่อมากเอาซิงบิงเบื่อไหม ซิงบิง
เบื่อมากกันไหน
ซิงบิงเบื่อไหมลูก โอ้ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ไม่บ้านไหนเบื่อ
ไม่เบื่อไม่เบื่อไปวิ่งไหม ไปวิ่งกับมัมไหมเตรียมตัว เตรียมตัวไหมคะ
โกหก
กินข้าวอะไรดีเราตอนเย็น
อะไรดีพิซซ่าไหม
อีกแล้ว
<laughs>
กินแต่พิซซ่ามันเป็นอีหยังกับพิซซ่านี่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ2 มื้อ เฮ้ยมันเป็นอีหยังกระดอกกระเดียกับพิซซ่านี่ <laughs> เวลาโดนด่านะคะมันจะมีความกวนตีนอย่างนี้นะคะ
ชอบยากอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เข้าใจ
มีความมึนมีความแบบว่าทำเป็นไม่ฟังทำเป็นเฉยๆเนี่ยเวลาโดนด่าน่ะ
พูดอะไรนะไม่เข้าใจ
เนียนๆทำเป็นไม่ได้ยิน
อืม
มึนๆเป็นคนเกาหลี
ไอ้คนเกาหลีไง ไอ้เวลาได้เลยพูดอีสานเลยไม่เข้าใจ
อะไรแบบนี้ โอ้ไม่เข้าใจ
ใหญ่
กล้าจะว่าไม่เข้าใจ เป๊ะกว่าภาษากลางอีกภาษาอีสานว่า
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยววันนี้ไปทำบุญแล้วเดี๋ยวเราออกไปซื้อดอกไม้มาไหว้พระที่บ้าน
อืม
เนาะเพราะว่าไหว้ข้างนอกแล้วก็ต้องไหว้ที่บ้านด้วยนะคะที่บ้านเราก็จะมีพระแล้วก็มีนี่ด้วยนี่ให้ดูนี่นะคะสายมูอย่างเรานะคะเราเกิดวันเสาร์ซึ่งจะเป็นแบบปางนาคปกก็คือเป็นพญานาคอะไรเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณจักรยานรับชมนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ที่บ้านเรา อ่ะโอป้ายังไม่เคยไปซื้อแบบเทียนที่เอาไปถวายพระอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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 
ยังไม่เคยไปอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่เกาหลีจะได้รู้จักวัฒนธรรมของไทยว่าเป็นยังไงนะคะเราก็รู้สึกโอเคดีใจมากที่เราได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ต่างชาติได้รับรู้ให้ต่างชาติได้เรียนรู้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ อื ม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอคนละ
นึกคอมเมนต์
หนึ่งคอมเมนต์นะคะมาเมนต์มาพูดมาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปฟัดหมูก่อนนะคะบ๊ายบาย
AJ Family.